เปิดร้านแล้วพี่น้อง อันยังก็ร้านตัดผมสาวเฉิ่มค่ะนายหูดำคันบ่ตัดให้กับบ่ตัดบ่ยอมบอกเขาตัดค่ะ แล้วเราก็สิมาโทษสาวเฉิ่มว่าสาวเฉิ่มบ่ตัดผมให้เรา ผมเรายาวหลายแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นคนผมกูดเนี่ย ผมสาวเฉิ่มกับผมกูดพี่น้องอ่ะสวัสดีพี่น้องกันัค่ะ
สวัสดีคร บ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ เมื่อนี้จะพาพี่น้องมาตัดผมใหม่นายหูดำคือเก่าเด้อค่ะ
บ่ต้องเอาจำนะ
แมนบ่ต้องเอาจำดอกเอาเอินสั้นๆซื่อๆเธอจะบ่มีสิทธิ์สั่งดอก เพราะว่าเธอว่าไปตัดร้านอื่น
เอา
เธอเป็นลูกค้าที่ว่าตรงตามใจสร้าง
ตามใจ ให้มันร้อนๆกัน
หนึ่งสองสามเริ่ม อืม ถือว่ายาวสุดๆ คันซ้ำนี่นะ
สบาย
มีบอกก็ดีเด้พี่น้อง ตัดเอาตัดเอาโลด อืม ไปเก็บเห็ดมาค่ะ เห็ดเพิ่นลอยออกอีก ตัดบึดเดียวแล้วรถนี่ อืม เอาเบอร์นี้ละพอดี แต่ว่าคันเป็นดูตัดก็เอาเบอร์นี้น่ะ ตัดอยู่เรื่อยเอาโอ้ ผมเท่าน่ะบำกอดกันกระดอกกระเดือ ถือว่ายาวสุดๆแล้วเนี่ย
มันหยิกเด้
อืม คันแม่นว่านั่นผมบ่หยิกนี่ หลงเอาติ้งหูป่านสงอันหยังก็เพิ่นเอิ้นน่ะ สงผู้สายหล่อๆที่เพิ่นตัดน่ะนะบัง
โน
สงลาดใสบ่เขาเอิ้นหยังก็ คล้ายๆสงของอันเฟย่านะเห็นบ่ หลานกับสงผมผู้สายในสมุนี้ก็ได้ ก็เลยว่าตามแต่เพิ่นโลด บ่ต้องไปว่าราคาพี่น้องสมุนี้ ขอให้ไงมาเลี้ยงเจ้าของได้ บ่ผิด อันหยังก็เขาเอิ้นน่ะโอ้ย
หูไว้หูไว้
บ่อัน เป็นคนดีของสังคมก็พอแล้ว เพราะว่าโลกใบนี้มันจะต้องอยู่นำสังคม คันผู้ใดอยู่โลกส่วนตัวได้ก็ดีอยู่ ที่ว่าแต่บ่มีอุ้ย มันตัดไปทางไหนวะ แต่ว่าจุกเธองามๆได้แบบมันเป็นเกี่ยวดีดิ
อืม
จอนแบบเพิ่นเอิ้นหยังก็เพราะมันจอน จุกหัวน่ะเขาเอิ้นหยังก็จุกผมน่ะ
หัวหอกไรปะ
หลายอยู่
อืม
ไม่ต้องตกใจดอกเฮากันจะเข้าสี่สิบกันละ เราเสริมเฮงหลาย จากหนวดจากเขาจากอันหยังก็ จากหนวดจากเขาจากอัน เอิ้นว่าหยัง
ทรงเลยเนาะครับวันนี้พี่น้อง
เปลี่ยนเบอร์ซี่เหมือนละกะซ้ำเลี้ยวแล้วเบอร์อื่นๆก็ร้องลงมากับว่านั่น ทรงหลอนๆดีกว่าอื้อยื้อเนาะพี่น้องเนาะ รู้จักว่าอื้อยื้อ
น่าสับ
แต่งข้างหน้าไว้รถเนาะบ่ำเนาะ
เดี๋ยวเลยติ
อืม แต่งหน้าไว้แล้วๆรถ
เป็น ช่างว่ามีพัดลมมาช่าง
บ่มีครับไปอาบน้ำรถ
โอ้ขึ้นไปหลายเติบแล้ว
ยังก็มันอยากได้พัดลมก็ไปหาตัดร้านสร้างดีๆซะไม่ต้องมาตัดร้านสร้างสันดอกทางสันมีแต่ร้านธรรมศาสตร์ จะไม่สั่น อืม บ่ต้องอหย่างมากมาย คันเธอเอาไว้ตรงนี้หลายแต่หัวเธอก็กดว่าล้านหลายเพิ่นบอกเอาออกหลายๆเลย มันค่อยบ่คือล้านหลาย อืม พอแล้วล่ะมันสิหมด <laughs> โอ้ผมเธอล้านหลายอยู่เด้อบ่ำเพิ่นว่าล่ะก็ว่าเอามาอยู่นำกันมันจะหัวล้านจังว่า เพราะว่ามันหยังก็เขาเอิ้นน่ะใส่สติปัญญาเอานั่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหลาย ผมก็ล้นเป็นธรรมดา เออนี่ละได้ละ อ่ะใส่บล็อกกันมาเนี่ย เบอร์ใดว่าปั๊มนี้แรกเขาว่าน่ะ เบอร์จากเบอร์สี่มาเป็นเบอร์สามเบอร์สองแล้วดิเนาะ
เบอร์สองบ่โดด
เบอร์สอง เอาเบอร์สองไปเลย เบอร์สามก่อน เนาะต้องเอาเบอร์สองไปเลย มันก็สิได้
เบอร์ไหนสั่ง
เบอร์สอง คันเบิ่งผิดจะเป็นเธอพลาด เอา ว่ามันเป็นน้ำเครื่องนี่หรือว่ามันสิหมด
เป็นน้ำเครื่อง
เธอคือว่าเธอทราบป่ะ
ชาเต็มแล้ว
น่ะพี่ดำมันก็เลี้ยงงามๆได้คันเฮาใส่อันหยังก็ อันบล็อกน่ะ จังว่าร้านเพิ่นก็คันเอาไปเรียนใหม่ๆน่ะมันเป็นบล็อกโลดนั่นล่ะ ถ้าแม่เขาใส่สิน่ะมันงามแบบนี้เนี่ยบังแต่ว่าเอิ้นว่าหยังก็ เขาสิเล็มให้มันจังไดมอมอนี่นะ เบอร์หนึ่งแล้วติ
บ่แล้วก็มีแต่นั่นแหละเลี้ยมบ่แล้ว ให้มัน
มันแล้วเลยดิเนี่ยซ้ำนี่น่ะงาม
ให้มันตัดให้มันตัดขึ้นซะแล้วแล้ว
อืม
มีแต่มาเลี้ยมตรงลุมมาเจอบ่ต้อง
เล็มตรงลุมออกเนาะ
เลี้ยมมงตีนซื่อๆน่ะ
อืม มันงามบดเนี่ย อีหลี อืมเห็นบ่เพียงกันเลย บัดนี้เขาก็ใส่แตะเบอร์หนึ่งมาเล็มตรงนี้ออกนะเห็นบ่ อืมพอ เอาเบอร์หนึ่งมาเนี่ย ต้องใส่บล็อกอยู่บ่ ใส่รถเนาะ ใส่เบอร์หนึ่งแล้วเขาก็ต้องอันเอียงก็บัดสุดท้ายแล้วนะมันจะค่อยเอามาเล็มตั้งแต่ปลาย มันค่อยงาม เบอร์หนึ่งเนี่ยเพิ่นให้เปลี่ยนตั้งแต่น้ำมูนี่ เอาค่อยๆใส่เบอร์ เบอร์หนึ่งไป อืมงามเด้พี่น้องใส่ตามเบอร์ลำดับไปเรื่อยๆเลย มันจะไล่ดีดี
อืม
อืมผมเธอบางนี่ มันบางเลยแหละป่ะ อืมงามละ วันนี้เขาก็สิเอาแต่เล็มอันนี้เนาะบัดนี้เนาะเขาเอิ้น
เอามันคือแว่งเข้าไปซั่น
แต่ ยังไม่ได้เอาตรงนี้ออกเนี่ย
อืมฮ้อนเลยเธอ
หืม
ฮ้อน
เนี่ย
เครื่อง
เครื่องบ่ มันระเบิดบ่ล่ะเนี่ยบัง มันระเบิดใส่สัตว์ซะเด้อ ก้มลง โอ้ตัดได้สนิทก็ดีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ร้านเสริมตัวจะได้เปิดแต่ละเทื่อ ก้มลงมันอ้วน ขอภาพอันเนี้ยก็ ขออันหนังลายอ่ะ อืมงามมือเนี่ย นี่กัน
ส่งลงไป
อืมฉันถ่ายอันนี้ออกมาเถอะ มันค่อยบ่คือหัวลานแง่ลาย สลับเบอร์นั่นสนะ เบอร์หนึ่งสันกัน อืม เป็นยังไงพี่น้องเบิ่งซอยนี่เด้อค่ะ สร้างสาวเฉิ่มเป็นยังไง หัวล้านแง่เด้ อืมดีแล้วบัดเนี่ยตัดหนวดออกก็แม่นเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็เปื่อยไปพอดีงามมันยองๆก็พอดีเด้เห็นบ้าง มันก็สิบ่แง่หลาย <laughs> บ่ต้องตกใจดอกบำเอ้ย เพราะว่ามันเป็นจังซี่มาแต่ใดแต่ไรอยู่แล้ว หนวดในหูดำกับหนวดสาวเสื่อมนี่ทอกันเลยนะ จะไปลกหนวดกัน เอาอย่างคือเป็นจังซั่นมันเนี่ยบำเธอคือว่าเธอซาดล่ะ นั่น โอ้ยบ้าละตัว
เออ ทุกวันนี้เล่น
อืม งามถามนี่ซาดละโลดพี่น้องอืม อันใหญ่เลย โกนพ้อไปอัน อันนี้ก็โกนพ้อนั่นกัน เออ โกนพ้อเพราะอื้อหลายกันนะ อืม
อืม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  อืมอืมพอ
อืม
แล้วครับ
พอแล้วได้แบบนี้พี่น้องได้เป็นยังไงค่ะ ก็เป็นคือเก่าแหละเนาะทรงเก่าทรงเดิมแต่ว่าก็สะอาดสะอ้านขึ้นก็โอเคแล้วค่ะคุณอาหารในพี่น้องเบื้องในข้างหลังก็เลยเดี๋ยวค่อยแปลนตาออกมันก็จะเห็นรูปสัตว์กว่านี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สักนิดเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะฝากคอมเมนต์เข้ามานำแน่หรือว่าพี่น้องมีรูปแบบใดอันนี้ก็ใจสาวเฉิ่มอันปรับปรุงทรงผมแบบใดเนาะค่ะคอมเมนต์เข้ามาบอกในเด้อค่ะสวัสดีค่ะไปเสริมหักพี่น้องเด้อค่ะ
สวัสดีครับ